ครูคะจัดบ้านแล้วเบื่อมากเลยสามีทำรกเบื่อมากเลยจัดบ้านแล้วคนอื่นทำรกเบื่อมากเลยแม่ไม่ชอบทิ้งของเลยเบื่อมากเลย ครูถามคุณจากใจจริงๆนะและครูอยากให้คุณตอบจากหัวใจจริงๆว่า เวลาคุณพูดคำเหล่านี้ออกมาเนี่ย คุณต้องการแค่ บ่นโทษกล่าวหาที่ระบายความรู้สึกคับแค้นหงุดหงิดในใจออกมาหรือคุณต้องการแก้ปัญหานี้จริงๆคุณต้องการแก้ปัญหานี้จริงๆหรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้ว พอคุณบ่นเสร็จ คุณก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม คุณก็กลับไปอยู่ในสถานะที่ ยอม คุณก็กลับไปอยู่ในสถานะที่เป็นเหยื่อ เหมือนเดิม คุณเคยถามตัวเองจริงๆไหมว่า ฉันอาจจะแก้ไขปัญหานี้จริงๆหรือเปล่า ถ้าคนที่อยากจะแก้ไขปัญหานี้จริงๆเขาจะไม่บ่น ยิ่งคุณบ่นคุณจะกลายเป็น toxic people ในบ้านคุณค่ะ